สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการดูตังค์โทรศัพท์ของเรานะครับผม แบบง่ายๆ นะครับ ก็แค่ให้น้องๆ นะครับ มากดที่นี่นะครับ นี่กดตรงนี้เลยครับ ที่โทรศัพท์ แล้วก็ให้น้องๆ ก็ครับ เอ้ย จริงด้วยวะ ให้น้องๆ นะครับ พิมพ์คำว่า ดอกจัน ดอกจัน 121 สี่เหลี่ยม โทรออกนะครับ นี่นะครับ มันก็บอกว่า ตังค์ของคุณ <coughs> มันก็บอกว่า คุณมี 0 บาท ตังค์ของคุณมี 0 บาทนะครับ นี่ เพราะยังไม่ได้ไปเติมเนาะ โอเค ก็นี่นะ เนี่ยครับ มันก็ขึ้นเนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันขึ้นอยู่เนี่ยครับ นี่ครับ มันขึ้นว่าตังค์ผมมี 0 บาทเนาะ โอเค เอานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยด้วยกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ แม่งก็โคตรสั้นเลยเนาะ ก็ขออภัยนะ ไม่มีอะไรที่จะสอนน้องๆ ไง ผมไม่รู้นะว่าจะสอนอะไรดี ก็มาสอนนี่แล้วกันนะ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะครับ คลิปนี้สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะ นะ ถ้าคนทำเป็นแล้วไม่ต้องมาดูนะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับน้องๆ